จำเครื่องบิน เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ ของมาเลเซียแอร์ไลน์ได้ใช่ไหมคะโอ้เที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินที่ มีผู้คนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก แล้วก็ถือว่าเป็น หนึ่งในปริศนาการบินที่ใหญ่ที่สุดของโลกที่ปัจจุบันยังหาคำตอบไม่ได้นะคะ เพราะว่าอยู่ดีๆ เครื่องบินลำนี้ก็หายไป เป็นเครื่องบินพาณิชย์ปกติ มีผู้โดยสาร มีลูกเรือ นะคะ เป็นเครื่องบิน Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ มีผู้โดยสาร สามร้อย ขออภัย สองร้อยยี่สิบเจ็ด คน แล้วก็ลูกเรือ สิบสอง คน อยู่ดีๆ เครื่องบินลำนี้ก็หายไป จนกระทั่งตอนนี้เนี่ยผ่านมา สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ ก็ยังหาเครื่องบินลำนี้ไม่เจอ แล้วก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่า สสารอย่างเครื่องบินใหญ่ขนาดนี้มันจะหายไปจากโลกได้ยังไง จึงมีความพยายามที่จะค้นหาเครื่องบินลำนี้มาโดยตลอด แล้วถึงแม้ว่าจะผ่านมา สิบเอ็ด ปีแล้ว ความพยายามตรงนี้ก็ยังไม่หมดไปนะคะ ล่าสุดกระทรวงคมนาคมของมาเลเซีย เตรียมดำเนินการค้นหาเครื่องบินลำนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ เริ่มดำเนินการอีกครั้งก็คือวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะคะ โดยเที่ยวบินนี้เนี่ยเป็นเครื่องบินที่หายสาบสูญไปอย่างยาวนานกว่าทั้งหมด สิบเอ็ด ปีด้วยกัน ขณะเดินทางจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ไปยังกรุงปักกิ่งในปี สองพันสิบสี่ ก่อนหน้านี้ก็มีปฏิบัติการค้นหาอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ การค้นหาครั้งล่าสุดในมหาสมุทรอินเดียตอนใต้ถูกระงับไปในเดือนเมษายน หลังจากดำเนินการได้เพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์เพราะว่าอากาศไม่เอื้ออำนวยมากนัก กระทรวงคมนาคมมาเลเซียก็บอกว่าบริษัทสำรวจ Ocean Infinity ยืนยันว่าจะกลับมาดำเนินการค้นหาเครื่องบินลำนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นการค้นหาใต้ทะเล โดยใช้ระยะเวลา ห้าสิบห้า วันนะคะ ซึ่งจะดำเนินการเป็นช่วงๆ โดยกระทรวงคมนาคมมาเลเซียก็ออกแถลงการว่าการค้นหาจะดำเนินการในพื้นที่เป้าหมายที่ได้รับการประเมินว่ามีโอกาสสูงที่จะพบเครื่องบิน แต่ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยพิกัด ที่แน่ชัดของการค้นหาครั้งใหม่นี้นะคะคณะเจ้าหน้าที่ผู้สอบสวนของมาเลเซียไม่ได้ตัดความเป็นไปได้ที่เครื่องบินอาจจะถูกอาจจะอาจจะบินออกนอกเส้นทางโดยเจตนาค่ะ ชิ้นส่วนซากเครื่องบินที่บางส่วนได้รับการยืนยันและบางส่วนเชื่อว่าเป็นของเครื่องบินลำนี้ ได้ถูกกระแสน้ำพัดไปตามแนวชายฝั่งของทวีปแอฟริกาและก็เกาะต่างๆในมหาสมุทรอินเดีย การกลับมาค้นหาในครั้งนี้เป็นไปตามข้อกำหนดและก็เงื่อนไขที่ตกลงกันระหว่างรัฐบาลมาเลเซียกับบริษัท Ocean Infinity นะคะสำหรับการเริ่มค้นหาซากเครื่องบิน เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ อีกครั้ง มาเลเซียจะจ่ายเงินให้กับบริษัทนี้ทั้งหมดเนี่ย เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าประมาณ สองพันสองร้อย กว่าล้านบาทนะคะ ซึ่งหากพบซากเครื่องบินที่มีนัยสำคัญในระหว่างการค้นหาใต้พื้นทะเลในพื้นที่มหาสมุทรอินเดียตอนใต้ ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตารางกิโลเมตรนะคะ Ocean Infinity เคยดำเนินการค้นหาเครื่องบินลำนี้มาก่อนจนถึงปี สองพันสิบแปด แต่ก็ไม่พบซากเครื่องบินที่มีนัยสำคัญอะไรที่จะเป็น ตัวที่จะบ่งชี้สำคัญได้เฉพาะเพียงแค่ชิ้นชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ โดยรายงานที่ผ่านมามีความ ยาวขออภัยความหนาเกือบเกือบห้าร้อยหน้าเนี่ยนะคะ เกี่ยวกับการหายสาบสูญไปของเครื่องบินลำนี้ก็ระบุว่าระบบควบคุมของเครื่องบิน Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด น่าจะถูกควบคุมโดยเจตนาให้ออกนอกเส้นทางค่ะแต่ผู้สอบสวนไม่สามารถบอกได้ว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบในขณะนั้นแล้วก็ยังไม่ได้ให้ข้อสรุปสุดท้ายเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะโดยกล่าวว่าข้อสรุปนั้นขึ้นอยู่กับการค้นหาซากเครื่องบินถ้าค้นหาเจอเมื่อไหร่น่าจะได้ข้อสรุปที่ชัดเจนนะคะโดยเจ้าหน้าที่สอบสวนก็บอกว่าไม่มีสิ่งผิดปกติใดๆในประวัติภูมิหลังกิจการทางการเงินการฝึกอบรมหรือสุขภาพจิตของทั้งกัปตันและก็ผู้ช่วยโดยเครื่องบินลำนี้มีผู้โดยสารชาวจีนมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนค่ะแล้วก็มีชาวมาเลเซีย ห้าสิบ คนมีพลเมืองของหลายประเทศนะคะฝรั่งเศสออสเตรเลียอินโดนีเซียอินเดียสหรัฐยูเครนและก็แคนาดาเป็นต้นขณะที่บรรดาญาติๆของผู้โดยสารได้เรียกร้องค่าชดเชยจากสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์บริษัทโบอิ้งและก็บริษัทโรลส์รอยซ์ผู้ผลิตเครื่องยนต์เครื่องบินและกลุ่มบริษัทประกัน Allianz นะคะก็ได้มีการเรียกร้องค่าชดเชยจากความสูญเสียที่เกิดขึ้นค่ะโอ้ผ่านไป สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะไม่รู้ว่าภารกิจนี้จะสำเร็จหรือไม่อย่างไรยังคงเป็นปริศนาอยู่นะคะว่าเหตุใดถึงบินออกนอกเส้นทางแล้วออกนอกเส้นทางตามรายงานบอกว่าเป็นเจตนาให้ออกนอกเส้นทางด้วยมันเกิดอะไรขึ้นบนนั้นไม่มีใครบอกได้เพราะตอนนี้ก็ยังหาเครื่องบินไม่เจอเลยเนี่ยนะคะ